อันนี้คือแปลงนาครับ ไถพรวนดินเตรียมปลูกถั่ว ถั่วลิสงครับ เราจะไปถ่ายใกล้ๆครับ รู้สึกว่าวันนี้ คนงานเยอะมาก น่าจะเป็นการช่วยกันครับ หรือเรียกอย่างว่าการลงแขก การลงแขกคือการเอาแรงกันครับ บ้านไหนมีงานก็จะพากันไปช่วยกัน โอ้ <laughs> มีรถ ของคนที่มา ช่วยงานกัน
ถ่ายรูปไป
เอาไปให้คนอื่นดูหน่อย เผื่อบ้านอื่นเขาไม่เห็นวิธีหยอดถั่ว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้จอบขุดแล้วครับใช้รถแท็กล่อง แล้วเป็นรถไถเดินตาม
หมดแล้ว ไอ้ตุ๋ยมันเห็น ปล่อยเล็ก
4 5 6 7 8 9ครับคนหยอดถั่ว9คนครับแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้จอบขุดแล้วว่ะ
แล้วมีถามจะบอกก็เราอีกบอกว่าให้รีบกิน
กี่เมตรอะ3 เมตรเหรอ แล้วกะยังไงอะ กะเอาเหรอห่างกันนะ
ปริมาณ
อ๋อ เอาไม่คุกยาเหรอ
ไม่คุก
เอามึงงี้หนอนไม่กินเหรอ พวกแมลงไม่กินเหรอ
ไม่นะทุกทีคุก
อ๋อ นี่ครับ หยอดไป2 เมตร3 เมตร
3-4
3-4 เมตร
เม็ดเล็กเม็ดใหญ่
อ๋อ3-4 เมตรแล้วแต่เม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วก็เอาเท้ากบไป
ไม่พูดเลยนะ
พูดก็เสียอีก
ขอตัว ไม่จะไปถามที่บ้านมาไงเขาขอก็อด
ถ่ายไปลง YouTube
นั่นแหละโอ้โหแล้วก็นะลุนแต่งตัวมันไม่สวย
เขาไม่เห็นหน้าหรอกว่าเป็นนรุน
เพื่อนมาพูดจางี้เนี่ย
<laughs>
ผ้าคลุมหน้า
เขาจะได้ไม่เห็นหน้าไง
แก้ผ้าคลุมหน้านะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้จอบขุดแล้วเนาะ
สมัยที่พ่ออิงหยอดอะใช้จอบใช่ไหมล่ะ
เออ
ไปก็ไม่บอกนะจากหมู
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่คุกยามาปลูกแล้วอะ
เผื่อคนกินนะ
ฮะ
เผื่อคนกิน
เผื่อคนกิน เอ้า
ทุกยาก็คนกินไม่ได้
ทำไมเผื่อคนกินไม่ได้ดิ
จริงเหรอ
ไม่
แม่ไปไถมันลึกๆให้ฟังนิดไม่ใช่แล้วเมียบอกให้มาตัดใจ
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็เป็นแปลงข้าวครับมันก็เลยมีฟาง เวลาแท็กร่องมันก็จะมีฟางติด ความสุขของชาวบ้านเนี่ย เวลาลงแขกก็จะมี การพูดคุยเนาะตลกปกฮา สนุก <laughs> สู้ๆอ๋อขอ200,000ใช่ไหมแปลงเนี้ย อ๋อเมื่อกี้2 นิ้วนี่ไม่ใช่แปลว่าสู้ๆนะบอกว่า เก็บเกี่ยวขอให้ได้200,000ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง